ในความสัมพันธ์ที่เราบอกว่าเพิ่งจบไปแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไพ่แก่นกลางเรื่องตรงนี้ครับ อาจารย์จัดเรียงตามดวงจรของเรา ที่มันเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงแล้วความสัมพันธ์ทลายลง อันเนี้ย มันเกิดขึ้นแค่ในมุมหนูคนเดียว ในมุมเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เลิกกันอย่างกระทันหัน เขาเตรียมตัวเตรียมข้อมูลเตรียมใจซึ่งสามารถดูได้จากตอนที่ตอนเลิก เขาดูมีเรื่องราวการเตรียมตัวการพูดคุยต่างๆ เสมือนกับแทบไม่ต้องเสียใจอะไร เพราะฉันเตรียมใจเสียใจมาหลายครั้ง แค่รอจังหวะโอกาสปะทุปุ้ง ฉันพร้อมจะเลิก ฉันพร้อมจะแยก ฉันพร้อมจะตัดความสัมพันธ์ ฉันพร้อมจะบล็อก หรือว่ามีวิธีที่ทำให้ เราหยุดการสื่อสารกันได้ เพราะฉะนั้นในมุมหนูที่เจอสถานการณ์นี้คนเดียว และตอนจนถึงปัจจุบันนะ ยังมีการตั้งคำถามวนเวียนไปมา เพราะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสาเหตุที่เลิกกันอะแล้วพอเราเถียงกันเรื่องการใช้เงินการเอาเปรียบการพูดจากันไม่ดีหรอ เรื่องอะไรทำไมเหตุที่ทะเลาะก่อนเลิกอะมันดูไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันดูเป็นเรื่องที่เราทะเลาะไอ้สองเหรียญหมายถึงลง ลงเรื่องทะเลาะประมาณเนี้ยมาบ่อยหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมครั้งนี้ The Death หมายถึงถึงกับเลิกเลย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชายชรา ที่เชื่อมกับเรื่องที่ทะเลาะครับ มีความหมายว่าเราทะเลาะกันเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมา เธอใช้เงินไม่ดีประหยัดเงินหน่อยสิ อย่าซื้อของนู่น อย่าเติมเกม อย่า เอาเงินไปทำนู่น อย่าพูดจาแบบนี้กับฉัน คือทุกเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราเคยทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้ว ทำไมครั้งนี้ดูตั้งใจตัดจบ และเป็นตัดจบแบบที่ไม่เปิดโอกาสให้ง้อด้วยนะ มันเป็นการตัดจบเหมือนกับ มึงพร้อมจะเลิกกับกูมากๆ ทั้งที่เรื่องทะเลาะเหมือนเดิมเลย อันเนี้ยคือประเด็นที่หนูคิดอยู่คนเดียว เพราะในมุมเขาอะครับ มันมีองค์ประกอบหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าหนูรับรู้หรือเคยสงสัยไหม ในตอนที่เปิดดวง สามสิบ วันหลังจากนี้สิ่งที่หนูจะสามารถพิสูจน์และเอาข้อมูลเพิ่มเติมจนมีคำตอบที่ เรารู้สึก happy ได้ สิบถ้วยในที่นี้รู้สึกว่า happy กลับมามีความมั่นใจกลับมาเป็นตัวของตัวเราเองได้ เพราะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว ความสัมพันธ์ก่อนที่จะเลิกกันประมาณสองไม่สองเลยต้องใช้คำว่าเจ็ดวันเลยเจ็ดวันก่อนที่จะเลิกกันอะเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของเขาไหมพูดคุยน้อยลงมีเวลาเรื่องส่วนตัวของตัวเองอะที่แบบยุ่งเกี่ยวกับเราอะ น้อยลงเขาอยู่กับโลกของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นซึ่งมุมมองเนี่ยครับอาจารย์ไม่แน่ใจว่า ญาติ ตัวเลือกใหม่หรือเพื่อนหรือใครก็ตามแต่มันเป็นกลุ่มสังคม ที่เจ้าแฟนเก่าเราสบายใจที่จะอยู่ด้วยมีความคิดสนับสนุนกันสมมติเขามีเพื่อนเล่นเกมก็จะเป็นเพื่อนเล่นเกมที่เอ้ยถ้ามึงจะเลิกกูมองว่าเลิกเลยเพราะเขา ไม่ดีต่อชีวิตมึงมึงสไตล์เดียวกับกูกูเข้าใจเว้ยเป็นกูก็อึดอัดเหมือนกันคือเขาอ่ะ มีคนคอยสนับสนุนหนุนหลังให้เกิดการเลิกครั้งนี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง เลิกแบบตัดขาด แล้วก็บอกวิธีเรียบร้อยเลยนะ ที่แบบว่าหนูจะไม่มีโอกาสมาง้อ หนูจะไม่มีโอกาสมาตาม อธิบายหรือต้องมาสอบถามมาตามจี้เขาอะเหมือนเขาเตรียมเส้นทางพวกนี้ไว้หมดแล้ว เลยกลายเป็นว่า การตัดสินใจในการแยกทางครั้งนี้เขาเตรียมใจโดยที่มีคนช่วยเตรียม เรื่องราวเหล่านี้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว ซึ่งหนูจะพิสูจน์สถานการณ์เหล่านี้ยังไง ก็ แค่เริ่มโทรไม่รู้ว่ามีเบอร์เพื่อนเขาบางคนไหมหรือเบอร์ญาติเขาบางคนเอาแบบไม่ได้โทรไปปุ๊บแล้วไปจี้ถามอะแต่เป็นโทรไปปุ๊บเหมือนกับขอบคุณและขอโทษหลังจากนี้ฝากดูแลเอ่อแฟนเก่าเราด้วยและฝากขอโทษรวมถึงขอบคุณเขาด้วยที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นจนต้องเลิกจริงจังเหมือนเกลียดกันขนาดนี้ พูดสั้นๆประมาณนี้ไปก็จะเห็นท่าทาง reaction บางอย่างเพราะอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ไม่ได้เห็นพื้นดวงกราฟชีวิตเขาถ้าเกิดเอากราฟชีวิตเขามาเปิดดวงว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยคือเพื่อนคือญาติหรือตัวเลือกใหม่อะไรก็ตาม แต่มันเป็นคนแน่นอนมันไม่ใช่สถานการณ์ติดเกมจนอยากเลิกติดยาจนอยากเลิกติด อยากขโมยเงินเราจนอยากเลิกคือมันไม่ใช่อะไรแบบนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกับคนเข้ามาชักชวนสนับสนุนให้เกิดการเลิก เพราะถ้าเกิดเขาเลิกกับหนูคนคนนี้จะได้ประโยชน์จากเขาเต็มๆไพ่ใบนี้คือถ้าเกิดเขาเลิกกับหนูไอ้คนเนี้ยประโยชน์ที่เขาได้ บางทีมีเพื่อนเล่นเกมนานขึ้นถ้ากับญาติก็คือจะมีคนมาอยู่ด้วยกับพ่อกับแม่มากขึ้นเขาไม่ไปติดแฟนถ้ากับตัวเลือกใหม่ก็จะแบบเขาก็จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบชัดเจนขึ้นแต่อาจารย์ไม่การันตีว่าเป็นใครเนื่องจากมันเป็นคนกับเราไม่ได้เปิดพื้นดวงเขาเลยไม่กล้าบอกว่าไปเช็คทางไหนเลยแนะนำเป็นในทางที่สามสิบวันหลังจากนี้ครับตัวฝั่งเรามีดวงที่ยังเชื่อมต่อกันและสามารถไปเช็คได้หากมีเบอร์มีคอนแทคบางอย่างของเพื่อนของญาติเขาหรือคนที่เราสงสัยอะไรก็ตามเงี้ยทักไปพูดคุยในเชิงที่ขอบคุณและขอโทษเหมือนฝากดูแลเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเนาะเสมือนกับเราเป็น เป็นคนตามเกมไม่ทันเป็นคนโง่เป็นคนไม่รู้เรื่องเนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนเลิกอ่ะมันเลิกแบบฉุกละหุกเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยง โดยที่ หนูเข้าใจว่าชีวิตคู่ที่แบบรักกันมาใช่ไหมคือเขาก็รักหนูนะในช่วงแรกอ่ะเพราะนั้นการจะเลิกกับคนที่เราอุตส่าห์รักใช้ชีวิตอยู่มาด้วยมันต้องมีอิทธิพลทางใจแต่มีหนูคนเดียวที่ยังตั้งคำถามในตอนที่จะเลิกเลิกทำไมทำไมต้องเลิกคือทางนี้ดีที่สุดแล้วใช่ไหมแต่เขาดูยืนยันแค่ว่าทางนี้แหละทางนี้แหละทางนี้แหละไม่ได้อยากตอบอะไรไม่ได้มีคำถามด้วยว่าหนูคิดยังไง เหมือนไม่ได้สนใจแล้วว่าหนูจะคิดยังไง